วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการทำไอศครีม soft serve นะฮะก็เป็นรสที่เราจะทำก็คือเป็นรสนมกับรส ช็อกโกแลตนะฮะมีสองรส เอ่อเครื่องเราพร้อมแล้วนะฮะแต่ ขั้นตอนแรกเลยในการทำไอตัวไอศครีม soft serve จากเครื่อง ทำไอศครีมของเรานะฮะที่ที่เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะต้อง ล้างก่อนนะฮะล้างเครื่องก่อน นะครับก็คือล้างใส่น้ำเข้าไปครับตรงนี้ครับหนึ่ง ส่วนนะฮะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำหนึ่งส่วน นะฮะล้างเครื่อง อ่า พอเราใส่น้ำเข้าไปเสร็จปั๊บนะฮะ เราก็กดล้างเครื่องตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มคำว่า clean นะฮะเราก็กด clean เลย นะฮะกด clean เรากด clean แล้วทิ้งไว้นะฮะประมาณสักสามนาทีนะฮะทิ้งไว้สามนาที แล้วเดี๋ยวพอหลังจากสามนาทีเนี่ยเราค่อยเอาน้ำออกอ่าเดี๋ยวอีกสามนาทีนะฮะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะฮะเครื่องก็รันมาครบสามนาทีแล้วเราก็จะเอาน้ำออกนะครับ วิธีการเอาน้ำออกนะครับก็คือนี่ฮะมันจะมี มันจะมีคันโยกอยู่สามอย่างใช่ไหมฮะเราก็ไอ้คันโยกที่กดไอติมนี่แหละเราก็ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ไอติมเข้าไปเราก็เอาน้ำออกมานะฮะเอาน้ำออกมา เห็นไหมฮะ เอาเอาออกมาจากเอ่อ อันแรกออกมาอันแรกก่อนอ่าเอาให้หมดนะฮะเอาออกมาให้หมด เอาน้ำออกมาให้หมด ปั๊บ นะหมดแล้วนะฮะเราไม่มีน้ำเหลือแล้ว แล้วก็โยกที่สองต่อ ออกมาให้หมดนะฮะอย่าอย่าให้น้ำค้างนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีน้ำค้างแล้วเราสังเกตน้ำจะใสมากนะครับก็คือว่าโอเคถือว่าเครื่องเราสะอาดแล้ว ถ้าน้ำมันขุ่นๆนะฮะแสดงว่าเครื่องเราไม่สะอาดนะฮะเราจะต้องล้างอีกครั้งหนึ่ง นะก็เหมือนกับที่ผมทำก็คือเมื่อกี้ก็คือล้างอีกรอบนึง อ่านี่เห็นไหมฮะเราเอาออกสองด้านด้านนี้ไม่มีละแสดงว่าน้ำหมดละ นะครับพอน้ำหมดปุ๊บเราก็มาเข้ากระบวนการที่จะเตรียมผงไอศครีมก็คือเราต้องไปผสมน้ำนะครับ ก็คือนี่ครับอันนี้เราตวงมานะฮะ ไอศครีมรสนมนี่สองร้อยกรัมนี่ฮะที่เราตวงมานะฮะเราจะผสมน้ำก็คือตามอัตราส่วนก็คือไอศครีมหนึ่งส่วน น้ำ สองจุดห้า ส่วนสองร้อยกรัมเนี่ย ถ้าคิดเป็น น้ำ สองจุดห้า ส่วนของสองร้อยกรัมก็คือ สองจุดห้า คูณสองร้อย ก็คือห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับก็คือน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรทำนองเดียวกันครับนี่ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ เอ่อสองร้อยกรัมก็น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาเอ่อผสมน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วก็แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเอาครับตอนนี้เราก็ ผสมเสร็จแล้วนะครับผสมน้ำที่บอกว่าน้ำ สองจุดห้า เท่านะครับก็คือประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนี่ก็เราก็เทลงไปนะครับตอนนี้เป็นรสรสช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวนมเราก็เทลงไปเหมือนกันนะฮะ คือปริมาณที่เราเทลงไปเนี่ย เอ่อมันแค่ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะ มันก็ลงไปในเครื่องหมดมันก็ไม่โผล่ให้ขึ้นมาเห็นแต่ถ้าเราเท ถ้าเราใส่ผสมน้ำสมมติว่าเราใช้เอ่อผง ไอศครีมนะฮะหนึ่งถุงเลยหนึ่งถุงก็คือหนึ่งกิโล นะฮะเราก็ต้องใช้น้ำประมาณ สองจุดห้า ลิตร นะฮะถ้า สองจุดห้า ลิตรเนี่ยก็คือมันจะพูนขึ้นมาเห็นเห็นเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้พอเราเสร็จปุ๊บ เราก็ กด ตรงคลีน นะรอสามนาทีนะครับหลังจากสามนาทีปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดให้ทำความเย็นก็คือทำไอติมเลยนะแต่รอสามนาทีก่อน โอเคครับอีกสามนาทีเดี๋ยวเรามากด โอเคครับตอนนี้ครบสามนาทีนะครับเรากดทำความเย็นนะฮะ กดความความเย็นตัวนี้นะครับ รอจนสัญสัญลักษณ์มันขึ้น ตอนนี้มันเอ่อมันจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมฮะศูนย์ยี่สิบสี่สิบหกสิบห้าตอนนี้มาที่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเออมันทำไอติมเรียบร้อยแล้วก็คือมันขึ้นมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องรอให้มันมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือดูตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้ตอนนี้มันหกสิบห้านะฮะเราต้องรอให้มันแปดสิบห้า นะครับก็รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอ แปดสิบห้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้มันหกสิบห้าอยู่ ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า เครื่องนะฮะมันมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมฮะดูไหมฮะตัวเลขมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่เห็นไหมโคนโคนกลางนะฮะ ใส่ไอศกรีมได้ประมาณเอ่อเจ็ดสิบกรัม เราจะลองกดรสนมก่อนนะครับรสนม เอ่อผมก็ ใครก็ต้องอาจจะใช้ความชำนาญในการ ทำหน่อยนะฮะ หมุนหน่อยนะฮะ โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่าก็ก็พอได้นะครับพอได้พอได้ครับเมื่อกี้เราเรากดรสนมไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มากดรส ช็อกโกแลต รสช็อกโกแลตจะอยู่ด้านนี้นะครับก็เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงรสช็อกโกแลต อ่าเป็นไงครับรสช็อกโกแลต นะฮะรสช็อกโกแลต นะครับใครอาจจะได้กดได้สวยๆกว่านี้นะครับก็อย่างนี้ก็พอได้นะครับนะฮะ น่าทานนะครับโอเค โอเคครับเราจะมาดูตรงกลางนะครับตรงกลางนี่ก็เป็น รสนมผสมรสช็อกโกแลตนะฮะ เราก็มาดูว่าสีมันจะออกมาก็คือเป็นนมผสมช็อกโกแลตนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามครับนมผสมช็อกโกแลตนะครับ นมผสมช็อกโกแลต
หมุนให้ดูหน่อยครับ โอเค
นะฮะนมผสมช็อกโกแลต นะครับ ไอศกรีมนะฮะถ้าเราปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้ใช้สมมติว่าไม่มีลูกค้ามาซื้อนะครับมันจะเข้าสู่โหมดถนอมอาหารของมันเองอัตโนมัติหรือว่า เรา นะครับ เอ่อวันนี้เราเลิกขายละเย็นละนะฮะเราก็ปล่อยให้มันทำงานอย่างเงี้ยครับเข้าสู่โหมดโหมดถนอมอาหารเหมือน